สวัสดีค่ะ การเลือกโรงเรียนมัธยมเนี่ยก็เหมือนกับการเริ่มต้นออกเดินทางครั้งสำคัญเลยนะคะ ที่จะนำทางเราไปสู่อนาคตที่เราวาดฝันไว้ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเส้นทางแห่งอนาคต ที่โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์หรือวังชมพูวิทยาคมได้เตรียมเอาไว้ให้ค่ะ เคยลองถามใจตัวเองดูไหมคะ ว่าอนาคตที่เราฝันถึงหน้าตาเป็นแบบไหนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นภาพตัวเองในชุดกาวของคุณหมอ การเป็นวิศวกรที่สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ หรือเป็นนักพัฒนาหุ่นยนต์สุดล้ำ ไม่ว่าความฝันนั้นจะเป็นอะไร จุดเริ่มต้นของการเดินทางไปให้ถึงฝัน ก็คือการเลือกประตูบานแรกที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือโรงเรียนมัธยมนั่นเองค่ะ และที่นี่โรงเรียนอบจ.เพชรบูรณ์เขาไม่ได้เป็นแค่สถานศึกษานะคะ แต่พร้อมที่จะเป็นเหมือนผู้นำทาง บนเส้นทางสู่เป้าหมายของน้องๆทุกคนเลยค่ะ และนี่ก็คือวิสัยทัศน์ หรือจะเรียกว่าเป็นคำมั่นสัญญาของโรงเรียนเลยก็ได้ค่ะ ที่ตั้งใจจะพัฒนานักเรียนให้เก่งรอบด้านจริง ๆ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องความรู้ในห้องเรียนอย่างเดียวนะคะ แต่คือการสร้างคนที่มีคุณภาพ มีทักษะที่โลกอนาคตต้องการ และพร้อมที่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาจังหวัดเพชรบูรณ์ของเราต่อไปด้วยค่ะ พอเห็นตราสัญลักษณ์นี้แล้วเนี่ย อยากให้รู้เลยว่าเบื้องหลังคือคำสัญญาที่ขับเคลื่อนด้วยอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือ ทีมคุณครูที่เชี่ยวชาญและก็ใส่ใจมากๆ พร้อมดูแลให้คำปรึกษาแบบใกล้ชิด ต่อมาคือหลักสูตรที่ทันสมัยสุดๆ ที่จะช่วยสร้างทักษะที่จำเป็นสำหรับโลกอนาคต และสุดท้ายคือที่ตั้งของโรงเรียนที่สะดวกสบาย ใกล้เมืองเดินทางง่ายมากๆค่ะ เอาละค่ะ แล้วทีนี้โรงเรียนเขามีเครื่องมือพิเศษอะไร ที่จะมาช่วยนำทางให้เราไปถึงฝันได้ล่ะคำตอบก็คือ เขามีเข็มทิศสุดพิเศษค่ะ ชื่อว่า PAOS Model ต้องบอกเลยว่า PAOS Model เนี่ยไม่ใช่แค่ชื่อหลักสูตรเก๋ๆนะคะ แต่มันคือหัวใจของการจัดการเรียนรู้ของที่นี่เลย เป็นนวัตกรรมที่เขาคิดค้นขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ความฝัน และเป้าหมายของนักเรียนแต่ละคนจริง ๆ ค่ะ ย้ำว่าแต่ละคนเลยนะ เป็นเครื่องมือที่จะทำให้เราได้ค้นพบ แล้วก็พัฒนาศักยภาพของตัวเองได้แบบเต็มที่สุดเลยค่ะ เรามาแกะรอยเข็มทิศนี้ไปทีละตัวอักษรกันดีกว่าค่ะ เริ่มที่ตัว P Personalized Pathway หรือแปลง่ายๆก็คือ เส้นทางเฉพาะตัวค่ะ ตรงนี้ล่ะค่ะ ที่จะช่วยให้เราค้นพบตัวตนจริง ๆ ตั้งแต่การช่วยหาอาชีพที่ใช่ ไปจนถึงการวางแผนการเรียนส่วนตัวที่เรียกว่า ILP ที่ออกแบบมาเพื่อเราคนเดียวเลย แล้วก็ยังมี Portfolio Coaching ช่วยปั้นพอร์ตให้ปังๆ ไว้ยื่นเข้ามหาวิทยาลัยในฝันได้เลยค่ะ ส่วนตัว A Academic Excellence Hub อันนี้คือศูนย์รวมความเป็นเลิศทางวิชาการ ที่จะยกระดับการเรียนให้เข้มข้นถึงมาตรฐานมหาวิทยาลัยชั้นนำกันเลยทีเดียว มาต่อกันที่อีก 2 ตัวที่เหลือนะคะ ตัว O
Operational Digital Management ส่วนนี้เจ๋งมากค่ะ คือการเอาเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาช่วยทำให้คุณครูสามารถติดตาม แล้วก็ส่งเสริมพัฒนาการของนักเรียนแต่ละคนได้แบบใกล้ชิดสุดๆ และตัวสุดท้ายตัว S Sustainable Career Skills Development อันนี้คือการสร้างทักษะอาชีพแห่งอนาคตที่แบบใช้ได้จริง ไม่ใช่เรียนแล้วเก็บขึ้นหิ้งนะคะ เราจะได้เรียนรู้ทักษะที่ตลาดงานกำลังมองหาเลย อย่างเช่น AI Robotics แถมยังได้ลงมือทำจริงใน Mini Career Lab ของโรงเรียนด้วยค่ะ
โอเค ตอนนี้เรามีเข็มทิศ PAOS Model กันแล้ว คราวนี้เรามาดูแผนที่กันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าโรงเรียนเขาจะนำทางการเดินทางครั้งสำคัญนี้ของเราไปตลอดรอดฝั่งได้ยังไง
แผนที่การเดินทางนี้เนี่ยเขาวางไว้เป็น step step เลยนะคะ เริ่มจาก step แรก ตอนม.1 จะเป็นช่วงของการวางรากฐานความรู้ แล้วก็ค้นหาตัวเองว่าเราชอบอะไร ถนัดอะไร พอขึ้น step 2 ตอนม.2 ถึงม.3 ก็จะเริ่มเจาะลึกขึ้น ให้เราได้เลือกเส้นทางที่สนใจเพื่อเตรียมตัว และ step สุดท้ายก็คือช่วงมัธยมปลายค่ะ อันนี้คือการพุ่งเป้าไปสู่ความเป็นเลิศในสายอาชีพที่เราเลือกไว้แล้ว ชัดเจนมากๆค่ะ
ทีนี้เรามาซูมดูแผนที่ช่วงมัธยมปลายกันชัดๆ เลยดีกว่าค่ะ จะเห็นเลยว่าเส้นทางมันชัดเจนสุดๆ อย่างถ้าฝันอยากเป็นหมอ พยาบาลหรือเภสัชกร ก็มีห้องเรียนวิทยาศาสตร์สุขภาพ ที่เน้นชีวะเคมีแบบจุกๆ ไปเลย หรือถ้าใครสายวิศวะ สถาปนิกโปรแกรมเมอร์ ก็ต้องนี่เลยค่ะ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีที่เน้นฟิสิกส์คอมพิวเตอร์ แล้วก็ยังมีสำหรับสายธุรกิจยุคใหม่ กับห้องเรียนเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลสำหรับใครที่อยากเก่งเรื่องการตลาดดิจิทัลหรืออีคอมเมิร์ซค่ะ คือตอบโจทย์ทุกความฝันเลย
มีทั้งผู้นำทาง มีเข็มทิศ มีแผนที่ คำถามต่อมาก็คือ แล้วเส้นทางนี้มัน work จริงไหม บทพิสูจน์ที่ดีที่สุดก็คือ ความสำเร็จของรุ่นพี่ๆ ที่เขาเดินตามเส้นทางนี้ไปถึงฝั่งฝันกันแล้วค่ะ และนี่คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดเลยค่ะ ดูสิคะ อัตราการสอบติดมหาวิทยาลัยของรุ่นพี่คือสูงขึ้นเรื่อยๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นคณะพยาบาลศาสตร์ของมหิดล คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ของมขอนแก่น หรือคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่พระจอมเกล้าพระนครเหนือ โอ้โห แล้วนี่ยังไม่หมดนะคะ ยังมีมหาวิทยาลัยชั้นนำอื่นๆ อีกเพียบเลย ความสำเร็จที่ว่าเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องสอบเข้านะคะ แต่มาจากหลายด้านมากๆ เรามาเริ่มกันที่ด้านแรกก่อนเลย นั่นก็คือความเป็นเลิศทางวิชาการ ที่ต้องบอกว่าดังไกลทั้งในระดับประเทศและต่างประเทศเลยนะ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของความสำเร็จที่น่าภูมิใจมากๆ เลยนะคะ ตั้งแต่รางวัลระดับอินเตอร์ด้านนวัตกรรมอย่าง STEAM Overseas Educational Contribution Award ที่ไปคว้ามาจากไต้หวันเลยนะ ไปจนถึงรางวัลชนะเลิศการแข่งขันคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และที่สำคัญ ที่นี่เขาไม่ได้เก่งแค่วิชาการนะคะ ยังมีรางวัลชนะเลิศการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งด้วย คือมันโชว์ให้เห็นเลยว่า โรงเรียนส่งเสริมความสามารถของนักเรียนแบบรอบด้านจริง ๆ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับความตั้งใจของน้องๆ นักเรียน แล้วก็คุณครูทุกคนเลย อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้นะคะว่าเขาส่งเสริมแบบรอบด้าน นอกจากเรื่องวิชาการแล้ว เรื่องกีฬาก็ไม่เป็นรองใครเหมือนกันค่ะ ผลงานด้านกีฬานี่ก็คือโดดเด่นไม่แพ้กันเลย มีทั้ง 2 เหรียญทองระดับประเทศ จากกรีฑาประเภทกระโดดสูง แล้วก็มีเหรียญทองแดงเซปักตะกร้อระดับชาติอีก นี่ยังไม่รวมผลงานระดับภาคระดับจังหวัดอีกเพียบนะคะ เห็นได้ชัดเลยว่าที่นี่สนับสนุนให้นักเรียนได้ปลดปล่อยศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่จริงๆ เอาละค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วสำหรับน้องๆ แล้วก็ท่านผู้ปกครองที่สนใจ และพร้อมที่จะออกเดินทางไปกับเส้นทางนี้แล้ว เรามาดูข้อมูลการรับสมัครกันเลยค่ะ กำหนดการเขาชัดเจนแล้วก็รวดเร็วมากๆ เลยนะคะ จะเริ่มรับสมัครออนไลน์ตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม ไปจนถึง 13 มกราคม จากนั้นวันที่ 17 มกราคมวันเดียวเลยค่ะ ทั้งสอบข้อเขียนตอนเช้าแล้วก็สอบสัมภาษณ์ตอนบ่าย แถมยังประกาศผลในวันเดียวกันเลยด้วย ก่อนจะไปรายงานตัวและมอบตัวกันในวันที่ 18 มกราคมค่ะ กระชับมากๆ เลย การเดินทางครั้งใหม่สู่อนาคตที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วตรงนี้ค่ะ การสมัครเรียนครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การกรอกเอกสารนะคะ แต่มันคือก้าวแรกที่สำคัญมากๆ บนเส้นทางสู่ความฝัน ใครที่พร้อมแล้ว สแกน QR Code นี้เพื่อเริ่มต้นการเดินทางได้เลยค่ะ